โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ อ่าก็สืบเนื่องจากวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ครบ สามสิบหก ปีนะครับ ผม นะครับเป็นแอดมิน กลุ่มนะครับ งานจปวิชาวิชาชีพวันนี้นะครับ ซึ่งก่อตั้งมาแล้ว เก้า ปีนะครับ แล้วก็ อ่าล่าสุดปัจจุบันมีสมาชิกครบ สองหมื่น คนนะครับ โดยประมาณนะครับนะก็ พอดีคิดว่าเป็นวาระโอกาสที่ดีนะครับ ในการ จัดกิจกรรมนะที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพนะครับนะก็นะครับ จะจัดกิจกรรมนะครับ อสอนออนไลน์นะครับนะในหลักสูตรนะครับ ขึ้นทะเบียนจปนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ในการช่วยนะครับ ในการทำแบบฟอร์มข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะไปยื่นกับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ คลิปวิดีโอที่เห็นนี้นะครับ ผมจะแค่ Preview คร่าวๆนะครับ ของจริงก็จะไปสอนรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับในวันที่ สิบสอง นะครับ ซึ่ง นะครับผมเองก็จะมี ลงลิงก์นะครับ สามกลุ่มหลักๆนะครับสามกลุ่มหลักๆ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มของ กลุ่ม Facebook งานจปวิชาชีพวันนี้นะครับสองนะครับ กลุ่ม ไลน์ นะครับนะเรียน Excel ที่ศูนย์ฝึกครูเสือนะครับสามนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับนะก็เกี่ยวกับ รวมเรื่องของการอบรมนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับ นะสามกลุ่มนี้หลักๆนะครับ ที่ผมจะลงลิงก์ให้นะครับ ในวันที่ สิบสอง นะครับ เริ่มเรียนเวลาบ่ายโมง ตรงนะครับ ถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ โดยประมาณนะครับนะก็จะเปิดให้เข้าห้องก่อนนะครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มาทดสอบนะครับ ในการเข้าห้องนะครับนะอ่ะโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะเริ่ม Preview เลยก็แล้วกันนะครับ นะ ในไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ Excel นะครับ ผมก็ตั้งชื่อนะครับ ไว้ว่าขึ้นทะเบียนจปง่ายนิดเดียวนะครับตัวนี้วงเล็บว่าตัวทดลองใช้นะครับนะ การทำงานทำยังไงนะครับ มันก็จะแบ่งออกแยกเป็นชีตต่างๆนะครับ ชีตข้อมูลเบื้องต้นนะครับนะชีต หัวหน้างาน นะครับ เทคนิค เทคนิคขั้นสูง วิชาชีพบริหารนะครับ หนังสือนำส่ง แล้วก็แบบแจ้งนะครับนะโดยที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ใน มันจะช่วยนะครับในการทำในเรื่องของนะครับนะ คำสั่งแต่งตั้งนะครับคำสั่งแต่งตั้งนะครับจปทุกระดับนะครับแล้วแล้วแล้วก็ในเรื่องของนะครับ เอกสารขึ้นทะเบียนนะครับนะ ขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับนะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นหนังสือคล้ายๆเป็นหนังสือนำส่งนะครับสามก็จะเป็นแบบแจ้งนะครับที่ทุกคนคงจะ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับเป็นแบบแจ้ง นะครับประมาณนี้นะครับนะ นะวิธีการทำงานนะครับไม่ยากนะครับนะเราก็เริ่มต้นจากนะครับชีต ที่ชื่อว่าข้อมูลเบื้องต้นนะครับในชีตข้อมูลเบื้องต้นนี้นะครับ นะอะไรบ้างที่เราจะต้องกรอกใส่ลงไปนะครับนะหนึ่งนะครับก็คือชื่อของบริษัท ของเรานะครับเป็นภาษาไทยนะครับสองนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นะสามนะครับชื่อโครงการนะครับนะอย่าง ของผมทำงานก่อสร้างอยู่ก็จะมีชื่อโครงการนะครับนะซึ่งบางโครงการก็จะมีชื่อที่ยาวนะครับผมเลยทำไว้นะครับเป็นสามบรรทัดสามช่องนั่นเองนะครับนะในการนำ นำเอาไปใช้ก็จะทำต่อกันนะครับผมจะมีสูตรเขียนสามช่องนี้ต่อกันนะครับ ต่อมาก็คือชื่อผู้บริหารโครงการ นะครับนะ ผู้บริหารสูงสุดนะผู้มีอำนาจนะครับนะชื่ออะไรนะครับ นะต่อมาก็ในเรื่องของตำแหน่งนะครับนะตำแหน่ง นะผู้บริหารโครงการผู้จัดการโครงการนะครับที่มีตำแหน่งสูงสุดนะครับในองค์กรนั้นๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่อยู่นะครับที่อยู่ของ บริษัทนั้นๆนะครับผมก็จะทำไว้สามช่องนะครับให้เราได้กรอกกันนะครับ แล้วก็ประเภทกิจการนะครับประเภทกิจการอะไรก็ใส่ลงไปนะครับในที่นี้ผมใส่เป็นรับเหมาก่อสร้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเบอร์ของผู้ประสานงานนะครับ นะใครคือผู้ประสานงานเบอร์โทรโทรสาร นะครับก็คือแฟกซ์นั่นเองนะครับแล้วก็โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออีเมลนะครับนะ ต่อมาตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่ นะเราสังกัดอยู่นะครับนะตรงนี้จะเป็น drop down นะครับคลิกได้นะครับ จะมีในส่วนของกรุงเทพนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสิบเขตพื้นที่นะครับ หรือจะเป็นจังหวัดต่างๆนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับในช่องนี้นะครับนะสมมุติผมสมเลือกนะครับ จังหวัดระยองนะครับนะข้อมูลตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าระยอง นะครับมีอีเมลอะไรนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองนะครับอีเมล โทรศัพท์โทรสารนะครับก็จะมีข้อมูลให้พร้อมนะครับในการสำหรับใช้ในการติดต่อนะครับหน่วยงานทางราชการนะครับ นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ นะที่เราต้องกรอกนะต่อมาถัดมานะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นตาราง นะครับ ตารางนะครับก็จะให้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไปนะครับนะ มีอะไรบ้างที่เราต้องกรอกข้อมูลลงไปนะครับ ก็คือจประดับต่างๆนะครับจประดับต่างๆ ที่ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือมีคุณสมบัติตามกฎหมายที่สามารถขึ้นทะเบียนจปได้ในระดับนั้นๆนะครับนะ ตรงนี้ก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับ ชื่อ ทำนำหน้าชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับนะตำแหน่ง นะอันนี้หลักๆนะครับ แล้วก็ใส่ระดับจปไปนะครับ เป็นระดับไหน วิชาชีพเทคนิค เทคนิคขั้นสูง บริหาร หัวหน้างานก็ใส่ลงไปนะครับนะ นะถัดมานะครับ ก็จะเป็นหมายเหตุเฉพาะระดับวิชาชีพนะครับ นะเฉพาะระดับวิชาชีพ หมายเหตุนะครับว่าเป็นวิชาชีพ จบปริญญาตรีหรือเป็น วิชาชีพที่ผ่านการอบรม หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ไป อบรมนะครับ หลักสูตรทบทวนเพิ่มอีก สี่สิบสอง ชั่วโมงตามกฎหมายนะครับนะก็ให้เราใส่ลงไปนะครับทำไมต้องใส่ด้วยทำไมต้องแยกอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีผลต่อการ เอกสารนะครับ เอกสารในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับเนี่ยครับ เกี่ยวกับการคำนวณตรงนี้นะครับ จะมีผลอยู่นะครับว่า สำเนาวุฒิบัตร สำเนาใบผ่านการอบรม สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาแต่งตั้ง นะครับ ต้องมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ในแบบฟอร์มตัวนี้ แล้วก็ในแบบฟอร์มในส่วนของ นะครับ นะเอกสารตรงนี้นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เสร็จแล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นสถานะนะครับว่า คนนี้นะครับกำลังขึ้นทะเบียนอยู่ในรอบนี้ หรือว่าคนนี้นะครับ ขึ้นทะเบียนไปรอบที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็นตัวสีเขียวนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นตัวสีเขียวก็จะตัด บรรทัดนี้ออกหมดเลยนะครับ ตัดออกไม่เอามาคิด <coughs> ใส่ในแบบฟอร์มต่อๆไปนะครับ ซึ่งผมซึ่งผมจะได้พูดถึงนะครับนะแล้วก็ วันที่แต่งตั้งนะครับ แต่งตั้งวันไหนก็ใส่ลงไปนะครับ นะแล้วก็ เลขที่เอกสารนะครับนะผมก็จะทำเป็นแบบรันเลขที่โดยอัตโนมัติ นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ นะ หน้านี้ก็เป็นข้อมูลหลักๆนะครับ ที่เราต้องกรอกนะครับนะการกรอกก็กรอกไปตามแบบฟอร์ม นะที่ได้ใส่หัวข้อไว้แล้วแค่นั้นเองนะครับนะ ต่อมาที่เหลือนะครับชีตต่อมาที่เหลือนี่จะใช้งานง่ายมากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นการแต่งตั้งนะครับนะหนังสือแต่งตั้งจประดับหัวหน้างานนะครับ <coughs> นะ แต่งตั้ง นะ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาดูนะครับนะ นะหลักๆคร่าวๆนะครับ นะหลักๆคร่าวๆข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็น หัวกระดาษนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลโก้บริษัทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อบริษัทนะครับ ชื่อชื่อตรงนี้ก็จะลิงก์มาจากข้อมูลใน หน้าข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับนะเลขประกาศตรงนี้นะครับ นะก็จะรันนะครับล่าสุดนะครับ นะรันล่าสุดนะสมมุติว่าประกาศตัว ศูนย์หนึ่งสี่ นี้ผมใช้ไปแล้วนะ สมมตินะ นะครับ ผมก็จะเอามากรอกนี้นะครับ จะให้เห็นทุกคนได้เห็นภาพ นะ นะต่อนะผมก็จะมากรอกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ศูนย์ หนึ่งสี่ ทับ สองห้าหกสี่ สมมุติผมใช้เลขนี้ไปแล้วนะครับ ผมกด enter นะครับ นะผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่าเลขประกาศมันได้เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ จะรันให้เองเป็น ศูนย์หนึ่งห้า ทับ สองห้าหกสี่ นะครับนะ ชีนี้ทั้งชีตก็จะเป็นระดับหัวหน้างานนะครับ ก็จะมี เกริ่นนำนะครับ อ้างอิงตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ดังนั้นบริษัทจุดๆโครงการจุดๆๆนะครับ ขอแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างานดังมีรายชื่อต่อไปนี้นะครับนะแล้วก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับ ตรงนี้ขึ้นมาสองคนเพราะแล้วเอาถามว่าเอาข้อมูลมาจากไหน ก็เอาข้อมูลมาจากข้อมูลเบื้องต้นนี่แหละครับ ที่เราได้ใส่ลงไป นะครับนะเรามารีเช็คดูได้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ หัวหน้างานเมื่อกี้มีสองคนใช่ไหมครับนี่ครับหัวหน้างานกำลังขึ้นทะเบียน นะครับ แล้วก็ หัวหน้างานกำลังขึ้นทะเบียนนะครับนะ สมมติถ้าผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ เอาหัวหน้างานอีกคนหนึ่งนะหัวหน้างานอีกคนหนึ่ง นะผมก็จะเอาสมมติผมเปลี่ยนช่องนี้เป็นหัวหน้างานนะครับ ตอนนี้หัวหน้างานก็จะเป็นสามคนแล้ว นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นกำลังขึ้นทะเบียนเหมือนกันนะครับ กลับมาดูที่หัวหน้างาน เห็นไหมครับ ก็จะมีรายชื่อเพิ่มเป็นสามคน นะครับ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ <coughs> โดยที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่าแล้วก็หน้าที่ต่างๆ ความรับผิดชอบมีอะไรบ้างก็จะใส่ลงไป นะครับ ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นะแต่งตั้งวันไหนนะครับนะเพื่อให้สอดคล้อง นะครับ นะกับตัวข้อมูลที่เรา นั่นอยู่นะครับ วันที่แต่งตั้งนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับนะเพราะฉะนั้นวันที่ไปแต่งตั้ง แต่งตั้งนะวันที่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกัน มีให้เลือกนะครับพูดง่ายๆมีให้เลือก อ๋อตรงโอเคครับ ตรงนี้ ขัดข้องนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปแก้ไข นะปกติแล้วมันจะสามารถเป็น drop down เราก็เลือกได้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค เทคนิคขั้นสูง วิชาชีพ บริหาร ก็จะหลักการเดียวกันนะครับ ดึงข้อมูลมาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหนังสือแต่งตั้งนะครับ เรา เราก็แทบ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทำน้อยมากนะครับนะข้อมูลก็จะดึงออกมาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็มีหน้าที่ในการแค่ซ่อนบรรทัดเฉยๆนะครับ สมมุติว่ามีแค่รายการนึงเราก็ซ่อนบรรทัดไปนะครับ นะแล้วเราก็มาจัดหน้ากระดาษนะครับนะซึ่งคิดว่าเรื่องจัดหน้ากระดาษทุกท่านก็ นะคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะ นะก็จบในส่วนของหนังสือแต่งตั้งนะครับ ต่อมาหนังสือนำส่งนะครับ ก็จะอัตโนมัติเหมือนกันนะครับนะ วันที่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ปัจจุบันนะครับ ใช้สูตร today นะครับ เลขที่ก็จะรันอัตโนมัติเหมือนกัน หลักการเดียวกันกับคราวที่แล้วที่ทำให้ดูนะครับ นะเรื่องนะครับ อันนี้ฟิกอยู่แล้ว นะครับ เรียนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองก็เอามาจากข้อมูลหน้าแรกนะครับ ดึงออกมานะครับ เอกสารตัวนี้ก็จะดึงออกมาเหมือนกันนะครับ ดึงออกมาจากข้อมูล ข้างต้นนะครับนะว่าคำนวณอยู่แล้วว่าต้องมีเอกสารอะไรประกอบเท่าไหร่บ้างนะครับนะ อันนี้ก็จะอัตโนมัตินะครับ นะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาตรงนี้ก็จะอัตโนมัติเหมือนกันลิงก์มานะครับนะ นะตรงนี้ก็ลิงก์มานะครับ ตรงนี้ก็ลิงก์มาอัตโนมัตินะครับนะ อันนี้คือแบบฟอร์มหนังสือนำส่งนะครับนะเหมือนกับเป็นใบปะหน้านำส่งนะครับ แล้วก็อีกแบบฟอร์มหนึ่งนะครับ <coughs> ที่พบบ่อยนะครับ ก็จะเป็น นะแบบฟอร์มแจ้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นสูตรอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับลิงก์มาจากหน้าแรกหมดเลยเป็นสูตรนะครับ <coughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับนะก็เราสามารถมาเปลี่ยนได้ <coughs> นะไม่ว่าจะเป็น ตัว ระดับนะครับ เป็นหัวหน้างานเป็นเทคนิคขั้นสูง เทควิชาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่มาเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ นะ นะตรงนี้เลือกได้เปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันมีกี่ระดับนะครับว่าเปลี่ยน อาจจะให้ระดับไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ อันแรกหัวหน้างาน อันที่สอง นะครับ เทคนิคขั้นสูง อันที่สาม นะครับ บริหารอะไรก็ว่าไปนะครับ นะแล้วตรงนี้ก็คำนวณให้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ว่าใช้เอกสารกี่ฉบับ ยกเว้นนะครับนะใบการเปลี่ยนชื่ออันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ มันแล้วแต่คนว่าเขามีการเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็คีย์ด้วยเมนวลไปเองนะครับ สุดท้ายก็อันนี้ก็อัตโนมัตินะครับนะ นะเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เอกสารหลักๆสามอย่างนะครับ ในตัวไฟล์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแต่งตั้ง นะครับจประดับต่างๆนะครับ หนังสือนำส่งนะครับ แล้วก็ แบบแจ้งนะครับ ขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับนะ ส่วนรายละเอียดจริงๆนะครับ ก็จะ พูดชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ ในวันที่อบรมวันที่ สิบสอง นี้นะครับ เริ่มเวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ เปิดให้เข้าห้องก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับอ่าแล้วก็เอามาให้รีวิวให้ฟัง นะครับ ในส่วนของ อ่าตัวไฟล์นะครับที่จะ มีการสอนนะครับวิธีการใช้นะครับนะแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งในวันที่ สิบสอง นะครับ นะใครที่สนใจก็เข้ามานะครับ ของเราก็เปิดให้ฟังฟรีให้ความรู้ฟรีนะครับ ตัวไฟล์ก็แจกให้ไปใช้งานได้ฟรีนะครับนะก็จะมียกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของนะครับใบวุฒิบัตรนะครับ ถ้าใครต้องการนะครับก็ นะครับ เสียค่าวุฒิบัตรนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จะได้เป็นวุฒิบัตร e-cert นะครับ Elect Elect อ่า Electronic Certificate นะครับนะ e-cert นั่นเองนะครับ ก็ส่งให้นะครับตามอีเมลหรือทางไลน์ก็ได้ แล้วแต่ จะสะดวกรับนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ